พร้อมยังวัยรุ่นไปดูกัน CBR 650R แต่งแน่นแต่งเต็มต้องคันนี้ ชุดแต่งสุดคุ้ม จัดไปกับคันนี้เลย ชิวหน้าแต่งสี smoke สติกเกอร์รอบคันลาย M S พันหัวใจเป็น S พันแต่ยังอยู่ที่ CBR มาพร้อมกับล้อสีแดงหน้าหลังแค่สีล้อตัดกับสีรถก็จ้าบแล้วอะท่อ SC ทรงกระป๋องสุดฮิตที่ CBR 650R ต้องใส่ ปั๊มบนเบอร์ 18 ตัวนี้ปั๊มแต่งกระทุ้งบอกเลยว่าเบรกปุ๊บหัวเสียบกันสะบัด YSS พร้อมขาจับมีให้ครบปรับระดับได้โคตรคุ้มครอบถังคาร์บอนตัวนี้คาร์บอนแท้สีต้องเงาแบบนี้เลยมาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 18,000 กว่ากิโลเท่านั้นมาพร้อมกับท้ายสั้นพับได้เป็นแม่เหล็กด้วยนะจ๊ะสำหรับคันนี้ไล่น็อตไทเทเนียมมาเกือบแทบทั้งคันจัดไปเบาๆวันนี้ซื้อไปพร้อมของแต่งเลย 204,000 บาทออกรถ CIMB ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 48 งวดหรือ 5,900 60 งวดไฟแนนซ์กรุงศรีออกรถ 29,000 บาทผ่อน 5,300 48 งวดหรือ 4,600 60 งวดปี 20 จด 20 เลขไมล์หมื่นกว่ากิโลเท่านั้นสนใจติดต่อผมได้ที่เพจร้าน khonkaensuperbike สำนักงานใหญ่หรือโทร 087 722 6376 เบอร์โทรร้าน 043004411 บัญชีร้าน khonkaensuperbike กรุงไทยข้างล่างนี้อย่าลืมนะจ๊ะถ้า CBR 650R ต้องคันนี้เลยแต่งเต็ม แล้วถ้าจะออกบิ๊กไบค์ซื้อขายแลกเปลี่ยนอย่าลืม khonkaensuperbike นะจ๊ะ ไปกันวัยรุ่น